ตกต่างกันยังไงคะ
TikTok Shop นะคะ ให้เรามองว่าเขาเนี่ยคือร้านขายของค่ะ เหมือน Marketplace อื่น ๆ ค่ะ แต่ว่า Shop Tab เนี่ยเป็นฟีเจอร์ของ TikTok Shop นะคะ ที่เพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็ช่วยให้เพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าออนไลน์ค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่า TikTok Shop Tab คืออะไรนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ เปิดแอปเข้าไปเนี่ยจะเห็นข้างล่างนะคะ เป็น menu bar ช่องที่ 2 เนี่ยเขาจะเขียนว่า Shop นะคะ นั่นแหละค่ะที่เรียกว่า Shop Tab ถ้าเราเนี่ยคลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะเห็น Marketplace ที่เรียกว่า TikTok Shop ค่ะ และบอกเลยนะคะว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ TikTok กำลังพัฒนาและดันยอดขายมาก ๆ เลยค่ะสำหรับใครที่มองหาโอกาสในการสร้างยอดขายนะคะ บอกเลยว่า TikTok Shop Tab เป็นโอกาสมาก ๆ ในปี 2024 นี้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มี TikTok Shop สามารถเปิดได้แล้วง่าย ๆ นะคะทุกคน และปีนี้ที่ TikTok เขาโฟกัสที่ Shop Tab เนี่ยเขาจะช่วยดันยอดขายให้คุณจริง ๆ ค่ะแม่ค้าออนไลน์คนไหนที่ยังไม่เริ่มทำ TikTok Shop เนี่ยบอกเลยว่าปีนี้ถ้าไม่เริ่มทำเนี่ยพลาดมาก ๆ นะคะ Carry เรามี API รองรับลูกค้าในทุก ๆ รูปแบบนะ โดยเฉพาะ TikTok เรามี API เชื่อมต่อให้กับคุณแล้วค่ะ คุณจะมี 100 บ้าน 1,000 บ้านหรือ 10,000 บ้านนะคะ ที่ Carry เราก็สามารถจัดการงานให้คุณได้ค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนแพ็คสินค้าให้กับคุณที่ Carry Fulfillment ค่ะ